แล้วฮุนเซนเนี่ยก็ได้มีการมาโพสต์ด้วยนะ เห็นไหมเนี่ยชาวเกาหลีนะ มีการออกมาโพสต์บอกว่าต้องช่วยกันนะฮะบริจาคเงิน ฮุนเซนก็เลยมีการงับข่าว มันก็เลยทำให้นักวิเคราะห์ไทยต่างก็มีการวิเคราะห์ว่าเฮ้ย ชาวเกาหลีคนเนี้ย ตกลงแล้วเนี่ยเป็นเหยื่อหรือเปล่า เป็นเหยื่อที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรม ที่มันเกิดขึ้นในกัมพูชาหรือเปล่า คือมันมาในจังหวะที่ชาวเกาหลีใต้ครับมีการเข้าไปทำงานในประเทศกัมพูชาแล้วก็ถูกกระทำก็เลยมีการต้องสงสัยว่าผู้หญิงรายนี้อาจจะกลายเป็นเหยื่อก็ได้ครับ เรียกว่าถูกบังคับให้พูด ถ่ายทำคลิปวิดีโอ แล้วก็แพร่สะพัดไปในกัมพูชา มันทำให้คนต่างประเทศเนี่ยไม่เชื่อ
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับก็มาดูกันต่อครับวันนี้ก็จะมีประเด็นข่าวที่มันเกิดขึ้นในโซเชียลครับนำมาเสนอกัน โดยเฉพาะในประเด็นของเกาหลีใต้ฮะ เริ่มจากประเด็นที่ผู้ช่วยฮะรัฐมนตรีการต่างประเทศของเกาหลีใต้ครับเบอร์2ฮะ เดินทางมาเยือนกรุงพนมเปญครับทีนี้ปรากฏว่า ในระหว่างนะที่เธอเนี่ย กำลังเดินทางฮะ มาสู่ท่าอากาศยานนานาชาติครับ ในประเทศกัมพูชาเนี่ยก็มีการปรากฏว่า ไม่มีการอารักขานะแบบว่า one man show ฮะ ฉายเดียวไม่จำเป็นต้องมีการมาอารักขา แล้วดูสีหน้าท่านผู้ชมครับเข้มขรึงมากเลยฮะ บึ้งตึงมาก แล้วมีบางช็อตท่านผู้ชมครับ ช่างภาพเนี่ยก็มีการก็ไปจับภาพเรียกว่าโอ้โหทีมที่ส่งมาเนี่ยเรียกว่าเป็นทีมปฏิบัติการพิเศษนะ คือถ้าตามกระแสข่าวที่มาจากเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็บอกว่า จะมีส่งนักการทูตมาด้วยก็คือนี่นะฮะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนที่2ฮะก็คือคิมจีน่านี่แหละ แล้วก็จะมีการส่งตำรวจมาด้วยครับแล้วก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่ข่าวกรองมาด้วย ตรงนี้ว่ากันไปตามกระแสข่าวนะที่มาจากทางด้านเกาหลีใต้ มันก็เลยกลายเป็นไวรัลนะฮะที่บอกว่าโอ้โหนะนี่ขนาดรัฐมนตรีช่วยนะหน้าตาเนี่ยขึงขังมากนะครับ คือความหมายของเธอเนี่ยเรารู้ได้เลยว่าการประสานงานระหว่างกระทรวงการต่างประเทศที่มาจากทั้งสองฝ่าย ก็คือจากเกาหลีใต้สู่กัมพูชาเนี่ย มันไม่ได้รับการตอบรับหรือว่าการปฏิบัติที่ดีหรือให้ความร่วมมือที่ดี ฝ่ายโน้นเนี่ยก็พยายามที่จะเบี่ยงเบนมาโดยตลอด จนกระทั่งมันก็เลยกลายเป็นประเด็นใหญ่ฮะในเกาหลีใต้เนี่ย สาธารณชนในเกาหลีใต้ได้ให้ความสำคัญกับข่าวนี้ และมันก็ได้กลายเป็นข่าวเบอร์หนึ่งนะฮะ ที่ประชาชนชาวเกาหลีใต้เนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ดูได้จากยอดวิวฮะท่านผู้ชม ชาวเกาหลีใต้เนี่ยเขาตื่นตัวต่อเรื่องนี้ครับ ถึงขนาดที่จะต้องมีการเข้าไปบีบเลยฮะ แรงงานชาวเขมรฮะที่มาอาศัยในเกาหลีใต้ตอนนี้กำลังตกเป็นเป้าแล้ว แล้วการมาสำหรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศในครั้งนี้ แน่นอนแหละ เธอเนี่ยจะต้องได้รับคำตอบครับ อย่างจริงจัง ว่า กัมพูชาจะเอาอย่างไร แต่ก็ได้ผลท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เธอเนี่ยมีการมาพูดคุยกับคุณมาเน็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ข่าวที่มันตามมาในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานี้ โอ้โหท่านผู้ชมครับ การทลายแก๊งสแกมเมอร์เนี่ย ทั้งประเทศเลยฮะ กัมพูชาเนี่ยมันมีภาพปรากฏออกมาให้เห็นเลย ทั้งที่ก่อนหน้าก็ได้มีการปฏิเสธว่าโอ้ยมันไม่มีแก๊งสแกมเมอร์ แต่ว่าในงวดนี้ท่านผู้ชมครับ คือการมาของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะฮะ เขาไม่ได้มามือเปล่าครับ เขามาพร้อมกับข้อมูลนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ มันมีเรื่องของเอาเราเรียกว่าเป็นสายลับกันแล้วกันฮะ สายลับของเกาหลีใต้เนี่ยได้ทำการลงพื้นที่ ไปหมดแล้วครับ ซึ่งหมายความว่าเกาหลีใต้เนี่ยเขามีข้อมูลทั้งหมดเลยฮะที่เกี่ยวข้องกับแหล่งเครือข่ายสแกมเมอร์ทั้งประเทศกัมพูชา ทีนี้ข่าวกรองดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะเกาหลีใต้นะ เกิดจาก สหรัฐอเมริกาด้วย แล้วก็เกิดจาก ฝ่ายไทยด้วย แต่ว่าไทยเนี่ย ไม่ได้มีการเปิดเผย เพราะฉะนั้นฮะการมาสำหรับเกาหลีใต้ในครั้งนี้ เธอต้องการความจริงจัง เพราะมีข้อมูลทุกอย่างหมดแล้ว เหมือนต้องการจะไปอุดปากผู้นำกัมพูชาว่า เราจะต้องมีการเข้าไปสืบค้นก่อนว่าพื้นที่ตรงไหนนี่นะมันมีแหล่งสแกมเมอร์ท่านผู้ชมครับปิดปากไปเลยฮะ รัฐมนตรีช่วยว่าการต่างประเทศเกาหลีใต้ก็ยื่นข้อมูลให้ทั้งหมดเลยฮะนี่ไงเราสืบทราบมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะมา บ่ายเบี่ยงประเด็นนี้ก็ไม่ได้ คุณจะต้องกระทำ มันก็เลยเป็นผลมาสำหรับค่ำคืนเมื่อวานที่ผ่านมาก็เลยมีการเข้าไปปราบปรามอย่างจริงจังทั่วประเทศ แต่ว่าในเรื่องนี้ก็คงต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปว่า มันจะมีการปราบปรามจริงทั้งหมดหรือเปล่า หรือจะเป็นเพียงแค่บางส่วน ท่านผู้ชมครับหลังจากที่กระแสฮะชาวเกาหลีใต้ต่อกัมพูชาเนี่ยมันก็อยู่ในภาพลักษณ์ที่มันลบฮะ จนกระทั่งฮุนเซนเนี่ยก็พยายามที่จะเรียกว่าเอาสร้างภาพแล้วกัน ต้องการมาสร้างภาพให้แก่ประเทศของตนเองว่า ประเทศของตนเองนั้นมันไม่ได้เป็นเมืองสแกมเมอร์มันเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวมันเป็นเมืองที่น่ามีความปลอดภัย ชาวต่างชาติก็สมควรที่จะเดินทางมาเที่ยวกัมพูชาได้เพราะว่ากัมพูชามีการสร้างสนามบินแห่งใหม่ก็คือสนามบินเตโช สามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างชาติ แล้วก็ต้องการให้เม็ดเงินจากต่างประเทศหลั่งไหลมายังประเทศกัมพูชา แต่ท่านผู้ชมครับมันผิดแผน เมื่อมันผิดแผนจะทำอย่างไรล่ะนะฮะ ล่าสุดท่านผู้ชมครับอย่างเพจปั่นเนี่ยก็ต้องการจะโพสต์นะฮะเรื่องของ วุ้นเส้นนะบอกว่าวุ้นเส้นมันดิ้นแล้ว มีการปล่อยคลิปสาวเกาหลีอ้างว่ามาทำงานในเขมรกำลังร้องขอให้ช่วยกันนะบริจาค เงินแล้วกันนะให้เขมรแต่ว่าเป็นคำพูดภาษาเกาหลี แต่จุดที่น่าสังเกตก็คือว่า สีหน้าครับของชาวเกาหลีคนเนี้ยดูดวงตาครับ ช่างหน้าเศร้าสร้อยเสียเหลือเกิน ขณะที่กำลังพูดอยู่ในห้องฮะ แล้วก็บอกด้วยว่าห้องดังกล่าวเนี่ยน่าจะมีการจัดฉากขึ้นมา เพราะในห้องเนี่ยมันมีโซฟาเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็บริเวณศีรษะของเธอท่านผู้ชมครับสังเกตกันให้ดีนะ มันเหมือนมีการแปะเรื่องของอะไรนะพลาสเตอร์ยาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นสำลีฮะแปะบริเวณตรงหัวเนี่ย แล้วฮุนเซนเนี่ยก็ได้มีการมาโพสต์ด้วยนะเห็นไหมเนี่ยชาวเกาหลีนะมีการออกมาโพสต์บอกว่าต้องช่วยกันนะฮะบริจาคเงินให้แก่ ฮุนเซนก็เลยมีการงับข่าว มันก็เลยทำให้นักวิเคราะห์ไทยครับต่างก็มีการวิเคราะห์ว่าเฮ้ย ชาวเกาหลีคนเนี้ย ตกลงแล้วเนี่ยเป็นเหยื่อหรือเปล่า เป็นเหยื่อที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมที่มันเกิดขึ้นในกัมพูชาหรือเปล่าคือมันมาในจังหวะที่พอเหมาะไงฮะท่านผู้ชม ในจังหวะที่บอกว่าเนี่ยชาวเกาหลีใต้ครับมีการเข้าไปทำงานในประเทศกัมพูชาแล้วก็ถูกกระทำก็เลยมีการต้องสงสัยว่าผู้หญิงรายเนี้ยอาจจะกลายเป็นเหยื่อก็ได้ครับมีการเข้ามา เรียกว่าถูกบังคับให้พูด ถ่ายทำคลิปวิดีโอแล้วก็แพร่สะพัดไปในกัมพูชา มันทำให้คนต่างประเทศเนี่ยไม่เชื่อ คนไทยก็ไม่เชื่อชาวเกาหลีใต้ก็ไม่เชื่อ เขาก็เลยมองว่าสงสัยเธอเนี่ยโดนแก๊งสแกมเมอร์เล่นงานเขาแล้วนี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นใหญ่นะในประเทศกัมพูชาครับตอนนี้ก็บอกว่าโอ้โหชื่อเสียงนี่ ปนปี้ไปหมดแล้วฮะไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนฮะมหาอำนาจอย่างอเมริกาอังกฤษเกาหลีใต้ก็เล่นงานครับและยังไงต่อญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ก็เอาแล้วนะจ๊ะเล่นงานแล้วนะจ๊ะ ย่ำแย่นะอ่วมฮะเศรษฐกิจ ก็เริ่มที่จะถดถอยแล้วนะครับท่านผู้ชมญี่ปุ่นก็บอกว่า บางอย่างมันก็อยู่ไม่ได้แล้วมันก็คงต้องถอนทุนนะฮะ สื่อพนมเปญโพสต์ฮะก็ได้มีการออกมาเขียนข่าวว่าณขณะนี้ครับกัมพูชานั้นมีการส่งออกยางพารา 202,000 ตันฮะในช่วง 9 เดือนแรกของปี 2025 ลดลงฮะมากกว่า 10% นะจากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว ในวงในของอุตสาหกรรมก็ทราบว่าการลดลงของปริมาณยางที่ส่งออกไปนั้นก็บอกว่าผู้ต้องการยางที่ผลิตฮะในประเทศเนี่ยมันเพิ่มขึ้น คือเขาส่งออกน้อยลงก็เพราะว่าในประเทศต้องการการผลิตเพิ่มขึ้น เหมือนต้องการจะบ่งบอกว่ายางภายในประเทศมันขายดี ขายดีจนไม่สามารถส่งออกได้ครับ ตรงนี้ก็นำมาเป็นประเด็นและกระแสข่าวท่านผู้ชมครับ